โอ้ตลาด ปากเซ่อยู่ปากเซ่ อันเขาเอิ้นตลาดจังนอนนี่เนาะ ตลาดหนองหอย โอ้ ตลาดหนองหอย ตลาดหนองหอย
ยังก่อน
ตลาดหนองหอย
โอ้
ตลาดหนองหอยเมืองปากเซ โอ้มีปลาเนี่ย มีปลา ปลายังนิด
ปลาเฮายังไม่ได้
บ่ มีดินแท้ๆอยู่
ปลาปืน
ถามมึงโลกละเท่าไหร่
ปลาเลี้ยง
โอ้ ครับ ปลา
ธรรมชาติจ้ะ แต่ว่าปลาเฮายังหลายอยู่
ถามมึง โอ้ ไก่เอาบ่ไก่
ไก่ลาดเด้อไก่ลาดนี่ลาดที่แสบตัวนี้จังแม่นสาม
ไก่ขายจังได
ตัวไหน นี่บ่
อ่า
แสนสิบ
แสนสิบ
เออนี่แสนหนึ่งตัวนี้นี่เจ็ดสิบ มันมีซ้ำหน่อยซ้ำใหญ่ นี่แสนหนึ่ง นี่แสนสิบ งามงามนี่ไก่ลาดนี่ไก่พันนี่แปดสิบ
อืม
เบิ่งไปกัน
พันเขาก็บอกว่าพันเขาก็กลัว
อืม
เบิ่งไปอีกนะ
เอาไปก็สิ
นี่พันสามสายนี่เป็ดกานี่แหละแดง
รถไล่มาได้เป็ด
เป็ดแสนหนึ่งเจ็ดสิบตัวหน่อยเจ็ดสิบตัวนี้แสนหนึ่ง
แสนหนึ่ง
เลือกแป้งกระเทียม
เป็ดที่เป็นหยัง
เอองามงามนี่บริสีน้ำสีไหนนี่แสบเขาก็มาโลด
เนาะ
ความมาหอด
เป็ดแสนหนึ่งแสนหนึ่งก็
แสนหนึ่งแม่เขาขายไปร้านหมดแสนสาวอันนี้เขากลัวมาเอง
แสนหนึ่งก็ร้อยกว่าบาท บอก
แสนเก้าเก้าสิบแล้วเขาก็เอาส่งกะยา ใส่
<laughs>
ใส่หลายคนมาเอา ขอบใจหลายๆ มาเฮงๆนำกัน
เนาะ
อ่า
ลาบเป็ดลาบเป็ด เคยยังถึงพ่อ ไก่บ้านไก่หยัง
โอ้
ฮะ
ไก่บ้านบ่
ไก่พันธุ์
บ่ไก่บ้าน เขายังอยู่เครื่องหนึงไก่
นี่เป็นฮักเป็ด
เออเป็ดนี่ก็พอ
ที่นี่ใส่บัด ใส่เครื่องตัวนี้เจ้าว่าเจ้าหยัง
ไป หาบักกระเทียมหาบักพริก
สีหอมสีกระเทียม
มันเป็นน้ำดำของเรา
เลือกเอา
เออเลือกเอา
เออบอกเอาเอาดูเอาดูจับจับสิบอกให้ สิบอกให้ดูนี่ งานมือ
ตลาดหนองหอยเมืองปากเซ ตลาดสด หาเบิ่งสิ้นสิ ส้นสิ้นส้นสิ้น
นี่บ่
งามอยู่บ่ล่ะ
เฮ้ยบ่เอาตัวนั้นบ่ไปตะเกียน
ขายยังไง
โลแปดสิบแม่
เอานี่บ่
แล้วแต่ เท่าไหร่
เดี๋ยวเบิ่งเงินกีบไป
โลแปดสิบ นะ ได้หลายอย่างก็หัวหน้าเนาะ
ได้หลายอย่าง ทองก็ได้ฟักทอง
ฟักทองก็ได้ <laughs> ฟักทองแน่ซี้นหมูแน่ กับอีหยังหลายๆอย่าง เดินทางต่อเฮาบัด